Baan bandanjai ขอเชิญท่านร่วมเดินทางสู่ดินแดนซาฟารีที่ดีที่สุดในโลก ประเทศเคนยา มาร่วมตามล่าหา Big Five ผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 5 แห่งป่าแอฟริกา ตะลุยอุทยานเอมโบเซลีบ้านของช้างป่าแอฟริกัน
ช้างแอฟริกันนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เห็นใกล้ขนาดนี้ตัวใหญ่มากค่ะ
และภูเขาไฟคิริมันจาโรอันยิ่งใหญ่ ใกล้ชิดครอบครัวฮิปโปและนกนานาชนิดที่ทะเลสาบไนวาชา
ตรงไกลๆนู่นนะคะ เป็นครอบครัวเลยนะคะ มีกันประมาณน่าจะ 4 ตัวได้นะคะ
ตื่นตาตื่นใจไปกับฝูงนกฟลามิงโกที่จะเปลี่ยนทะเลสาบนากูรูให้กลายเป็นสีชมพู และใกล้ชิดสัตว์ป่าอีกมากมายที่เขตอนุรักษ์มาไซมาราพร้อมเยี่ยมชมบ้านของชนเผ่ามาไซ สัมผัสบรรยากาศกลางทุ่งหญ้าสะวันนาและการบริการที่เป็นกันเองในโปรแกรมการเดินทางตามรอยกบนอกกะลาตอนตะลุยซาฟารีเคนยา สอบถามรายละเอียดโทร 0898979832
โอ้
Baan bandanjai ขอเชิญท่านร่วมเดินทางสู่ดินแดนซาฟารีที่ดีที่สุดในโลก ประเทศเคนยา มาร่วมตามล่าหา Big Five ผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 5 แห่งป่าแอฟริกา ตะลุยอุทยานเอมโบเซลีบ้านของช้างป่าแอฟริกัน
ช้างแอฟริกันนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เห็นใกล้ขนาดนี้ตัวใหญ่มากค่ะ
และภูเขาไฟคิริมันจาโรอันยิ่งใหญ่ ใกล้ชิดครอบครัวฮิปโปและนกนานาชนิดที่ทะเลสาบไนวาชา
ตรงไกลๆนู่นนะคะ เป็นครอบครัวเลยนะคะ มีกันประมาณน่าจะ 4 ตัวได้นะคะ
ตื่นตาตื่นใจไปกับฝูงนกฟลามิงโกที่จะเปลี่ยนทะเลสาบนากูรูให้กลายเป็นสีชมพู และใกล้ชิดสัตว์ป่าอีกมากมายที่เขตอนุรักษ์มาไซมาราพร้อมเยี่ยมชมบ้านของชนเผ่ามาไซ สัมผัสบรรยากาศกลางทุ่งหญ้าสะวันนาและการบริการที่เป็นกันเองในโปรแกรมการเดินทางตามรอยกบนอกกะลาตอนตะลุยซาฟารีเคนยา สอบถามรายละเอียดโทร 0898979832
โอ้